กรังด์ปรีซ์มอบรางวัล Car and Bike of the Year 2020 เสริมความเชื่อมั่นผู้ผลิตและผู้บริโภค บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผู้จัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์มอบรางวัล Car and Bike of the Year 2020 ซึ่งเป็นรางวัลที่จัดขึ้นทุกปี โดยมีจุดหมายเพื่อคัดสรรสุดยอดยนตรกรรมทั้ง 4 ล้อและ 2 ล้อ ที่ผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม การออกแบบและการผลิต โดยมีรถยนต์กว่า 133 คัน และรถจักรยานยนต์ 70 คัน เข้าร่วมการทดสอบ และรับการประเมินในปีนี้ ภายใต้การตัดสินโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากสมาคมผู้สื่อข่าวไทย สมาคมวิศวกรรมยานยนต์ไทย สถาบันวิจัยชั้นนำของมหาวิทยาลัย และนักทดสอบอิสระที่เข้าร่วมตัดสินในครั้งนี้
ครับสำหรับงาน Car แล้วก็ Bike of the Year นะครับของ 2020 ปีนี้นะครับก็มีรถที่เข้ามาร่วมค่อนข้างเยอะนะครับรถยนต์ก็ประมาณ100กว่าคันนะครับมอเตอร์ไซค์อีกประมาณ 60 กว่าคัน ในปีนี้เนี่ยรถส่วนใหญ่ที่เราจะดูมีเรื่องของความประหยัดเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานไฟฟ้า ซึ่งโดยเฉพาะรถยุโรปก็มีเกือบทุกรุ่นก็คิดว่าปีนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเยอะมากขึ้นนะครับในการมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับรวมถึงมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของบิ๊กไบค์รถใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับรถเล็กก็จะเป็นรถลักษณะที่เป็นรถแฟชั่น คิดว่ารางวัลนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัทรถต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นกำลังใจของฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายผู้ผลิตนะครับเพราะสินค้าส่วนใหญ่นี้ก็เป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศไทย ก็คือจุดประสงค์ของรางวัล Car แล้วก็ Bike of the Year รางวัล Car แล้วก็ Bike of the Year นะครับก็เป็นรางวัลซึ่งน่าจะเป็นผลเป็นสิ่งที่ผู้คนนะครับหรือผู้บริโภคเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการที่จะเลือกซื้อนะครับรถที่ท่านชื่นชอบเพราะว่ารางวัลที่เราให้เนี่ยเราให้ในแต่ละ segment ค่อนข้างจะละเอียดนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละ segment เนี่ยก็จะมีการตัดสินรางวัลให้ผู้บริโภคสามารถจะเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยว่าท่านจะชอบรถสไตล์ไหนซึ่งเราเลือกไว้ให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันอยู่กับผู้บริหารของทีม Isuzu ในงานมอบรางวัลรถยอดเยี่ยมแห่งปี Car of the Year ประจำปี 2020 นะคะ กับมิสเตอร์โทชิอากิไมคาวะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales จำกัด ก็อยากเรียนถามท่านประธานนะคะว่าปีนี้นะคะ Car of the Year 2020 Isuzu ได้รับทั้งหมดกี่รางวัลอะไรบ้างค่ะ
はい、全部で8つの賞をもらいました。6つの賞が去年の10月に発表しました。Isuzu All New D-Max パラノパープリクロック。あともう一つは、オニックス。それと、CSR に関する賞でした。
ปีนี้นะคะ Isuzu ได้รับรางวัล Car of the Year ทั้งหมดเนี่ย 8 รางวัลนะคะ ก็คือ 6 รางวัลสำหรับรถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งออกสู่ตลาดเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว นั่นคือ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก 1 รางวัลสำหรับรถอเนกประสงค์นะคะ Isuzu Mu X The Onyx และ 1 รางวัลสำหรับโครงการ CSR ที่โด่งดังของเราโครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะท่านประธานบอกรู้สึกว่ายินดีและปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะคะ ที่ Isuzu ได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งนะคะ ความสำเร็จของเราครั้งนี้มาจากผู้ใช้รถเมืองไทยให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง แล้วก็ได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการจัดงานบางกอก International Motor Show ในการพิจารณารางวัลเกียรติยศนี้ให้กับเราด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ Isuzu ด้วยนะคะท่านประธาน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ